สวัสดีนะครับผมสำหรับ EP นี้นะก็จะมาแจกเจ้า โปรแกรมทำเพลงนะครับ FL Studio ให้เพื่อนๆนำไปใช้งานกันนะครับ แล้วก็มีปลั๊กอิน EZ KEYS ด้วยนะครับ ซึ่งจะมาสร้างเสียงเปียโนแล้วก็ทำคอร์ดกีตาร์ใน Reaper นะครับ ซึ่งผมก็จะค่อยๆสอนไปเรื่อยๆนะครับ แบบง่ายๆนะเพื่อนๆครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับเพื่อนๆเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ทีนี้นะเมื่อ เพื่อนๆนะครับโหลดมาเรียบร้อยแล้วเขาจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะ ซึ่งผมก็ทำการย้ายเขามาไว้ที่นี่นะครับ โดยอาจจะคลิกขวาเลือกนี่นะครับ เลือก cut หรือเลือก Copy ก็ได้นะเพื่อนๆแล้วผมก็นำมาสร้างโฟลเดอร์ใหม่เอาไว้นะมาวางไว้ที่นี่นะครับเมื่อเพื่อนๆได้แล้วตัวแรกเป็น Studio นะครับ FL Studio เพื่อนๆก็ทำการคลิกขวาเลือก Extract here นะครับ หรือว่าแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับ เมื่อได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้ฟรีๆนะเพื่อนๆไม่ต้องติดตั้งนะ เมื่อได้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้าย นะครับเขาจะขึ้น FC Portable ตรงนี้นะเพื่อนๆครับ จากนั้นเราทำการรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะคอมสเปคแรงๆก็จะขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆครับ ของผมนี่สเปคไม่แรงมากก็อาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆครับ ซึ่งผมก็ ย้ายไอคอนตรงนี้นะไปอยู่หน้าจอแล้วนะโดยการ คลิกขวานะอย่างนี้ครับเลือกไปตรงนี้นะครับ Send to แล้วก็ไปอยู่ที่ Desktop ตรงนี้นะเพื่อนๆครับ โอเคนะนี่หน้าต่างตรงนี้ใช้งานได้แล้วนะเพื่อนๆครับ ซึ่งสามารถ แค่ดับเบิลคลิกซ้ายก็สามารถเปิดขึ้นมาใช้งานได้เลยนะเพื่อนๆครับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็อยู่บนครบนะครับนี่นะ ตรงนี้ก็มีหมดนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานต่างๆได้นะผมเห็นไหมฮะ นี่นะครับ เราสามารถเลือก ค่าต่างๆได้หมดนะครับเพื่อนๆครับผม ซึ่งก็คือทำงานได้ปกตินะครับผม เมื่อผมกดปุ่ม ESC เขาจะมาหน้าต่างเดิมเขานะครับ นี่นะ ก็สามารถเลือกใช้งานได้เลย ซึ่งผมลองเซฟงานดูแล้วนะเมื่อกี้นี้นะก็คือว่าใช้งานได้นะเพื่อนๆครับผมนี่นะผมลองเซฟไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมลองเปิดมาดูที่ผมลองสร้างเล่นๆดูนะครับ ตรงนี้นะกดเลข1คือเป็นโปรเจกต์ที่ผมสร้างไว้นะครับ นี่นะสามารถดึงกลับมาใช้งานได้นะฮะ เห็นไหม โอเคนะตรงนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะเพื่อนๆสามารถนำไปใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องติดตั้งนะครับเพื่อนๆครับ เป็น portable นะครับผม นี่นะโอเคนะ สามารถนำมาสร้างเพลงสร้างอะไรของเราได้นะครับ ทีนี้ผมจะพับไปก่อนนะทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆครับ ซึ่งวันนี้ก็คือเจ้าตัว EZ KEYS ตัวนี้ที่ผมแจกไปนะเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆโหลดมาเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ ทำการแตกไฟล์ซึ่งผมได้ย้ายเข้ามาอยู่อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะเพื่อนๆครับนี่นะผมก็ทำการคลิกขวาเลือก extract here หรือว่า แยกไฟล์ลงที่นี่นะเมื่อได้ โฟลเดอร์นี้มานะผมดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผม นี่นะผมก็จะมีหน้าต่างนี้นะครับก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับ พอมาถึงหน้าต่างนี้เพื่อนๆก็ไปตรง Setup ตรงนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับจะเป็นตรงนี้นะครับ ให้เราทำการติดตั้งนะซึ่งผมได้ทำเป็นไฟล์รูปภาพเอาไว้นะเพื่อนๆเพราะถ้าเกิดว่าผมติดตั้งให้ดูเนี่ยมันจะใช้เวลาที่ค่อนข้างจะนานนะเพื่อนๆผมก็เลยทำเป็นไฟล์รูปภาพเอาไว้นะครับเมื่อมาถึงตรงนี้นะเพื่อนๆก็คลิกขวานะครับตรงนี้นะครับเลือก Run as Administrator ตรงนี้นะเพื่อนๆครับผมซึ่งผมได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เมื่อได้มาแล้วปุ๊บนะเพื่อนๆก็เนี่ยนะครับคลิกขวาเลือก Run as Administrator นะครับ จากนั้นก็มันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับปึ้งเพื่อนๆก็กดปุ่ม yes ไปได้เลยนะครับจากนั้นก็กดปุ่ม next ตรงนี้นะเพื่อนๆครับ เมื่อกดปุ่ม next แล้วนะครับเขาจะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาเพื่อนๆกดปุ่ม next ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ดูนะครับว่าเขาติดตั้งแล้วเขาจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ ซึ่งเขาจะไปอยู่ที่ Drive C Program Files x86 นะครับเป็น Toontrack EZ Key นะเพื่อนๆก็จำเอาไว้นิดนึงนะครับ กดปุ่ม next ไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะมาหน้าต่างนี้ก็กดปุ่ม next ไปเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะเพื่อนๆดูนะ VST plugin 32 บิตนะครับ เราก็สามารถย้าย browse นี้นะครับไปอยู่ตรงใน Reaper ก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะไม่ย้ายนะ ผมก็จะปล่อยให้เขาไปอยู่ที่เดิมนะ C Program Files x86 VST plugin นะครับเพื่อนๆดูนะครับเขาจะไปอยู่ใน Program Files x86 VST plugin นะครับนี่นะเราจำไว้ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ 64 บิตก็อาจจะมาตรงนี้นะครับบรรทัดที่ 2 นี้เพื่อนๆก็เลือก browse ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ 32 บิต ผมก็จะเลือกประมาณนี้นะครับ VST plugin Toontrack Program Files x86 ผมก็กดปุ่ม next ไปนะครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาประมาณนี้นะ ผมก็เลือกติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ให้เขาไปสร้างไว้ที่ไปสร้างไอคอนไว้หน้าเดสก์ท็อปของเรานะ ก็กดปุ่ม next ไปนะครับ จากนั้นนะครับเขาจะมีหน้าต่างนี้เพื่อนๆก็กดปุ่ม install ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเป็น install ปุ๊บเขาจะทำการ run ให้เรานะครับ run ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะเราก็รอให้เขา run ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมา เมื่อมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาเพื่อนๆกดปุ่มโอเคไปได้เลยนะครับผม จากนั้นก็รออีกแป๊บหนึ่งนะ เมื่อเสร็จแล้วเขาจะทำการบอกเรานะครับบอกว่า to complete the installation for Toontrack EZ Key หมายความว่าเมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะทำการเนี่ย must restart your computer คือเขาจะ restart เครื่องนั่นเอง เพื่อนๆก็กดปุ่ม finish ไปเลยนะเมื่อกดปุ่ม finish ปุ๊บเนี่ยเขาจะทำการ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆครับ เมื่อหน้าจอเรากลับมาเหมือนเดิมก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผมซึ่ง วิธีการใช้งานเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะเพื่อนๆก็เปิด Reaper ขึ้นมานะครับผมนี่นะ จากนั้นนี่เพื่อนๆก็คงจำกันได้นะว่าเขาไปอยู่ที่นี่นะครับ ไปอยู่ไดซีแล้วก็ไปอยู่ที่Program Files x86 นะครับเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้ามานะครับ มาดูก่อนนะว่ามาอยู่หรือเปล่านี่นะครับ ตรง VST plugin ตรงนี้นะเพื่อนๆดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับผมนี่นะเจอ Toontrack แล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับนี่นะ เขาจะมาอยู่ที่นี่นะครับ Program Files x86 VST plugin แล้วก็ Toontrack นะครับ เพื่อนๆก็เวลาดึงจาก Reaper ก็ให้มาดึงที่นี่ได้เลยนะครับผมนี่นะ เมื่อเราเปิด Reaper ขึ้นมานะครับ ผมก็เข้าไปที่ Option เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Preference นะครับ VST ตรงนี้นะเพื่อนๆกดปุ่ม Edit นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็กดปุ่ม Add นะครับผมเห็นไหมก็ไปดึงมาเลยนะครับ ซึ่งผมได้ทำการดึงมาเรียบร้อยแล้วนะคือมาอยู่ตรงนี้นะครับ VST plugin ตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับเราก็คลิก Tool Tag แล้วคลิกปุ่มโอเคไปได้เลยนะครับ ซึ่งผมได้ทำการ add ไว้เรียบร้อยแล้ว ผมจะไม่ add นะครับตรงนี้นะครับ โอเค เมื่อได้มาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆนะครับ เราก็ไปกดปุ่มนี่นะผมก็สร้าง track ขึ้นมาก่อนหนึ่ง track นะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็น input MIDI นะฮะ room MIDI port แล้วก็เป็น all channel นะครับผมตามสูตรเลยนะครับปึ๊บกดปุ่ม fx ไปนะครับ จากนั้นเลือกนี่นะครับกดปุ่ม new เนี่ยเขาจะขึ้นมาแล้ว EZ Key นะเพื่อนๆเลือก EZ Key แล้วกดปุ่ม add ไปนะครับผมมาแล้วนะครับ จากนั้นเรามาดูนะครับ ตรงนี้เราให้เขาโหลดให้เสร็จก่อนนะเพื่อนๆครับ โหลดเสร็จปุ๊บก็สามารถใช้งานได้แล้วนะ ตรงนี้เราสามารถคลิกลบได้นะโดยการคลิกซ้ายค้างลากไปอย่างนี้นะเพื่อนๆปุ๊บจนเขามีแสบสีฟ้าอย่างนี้ก็คลิกขวาเลือก remove ลบทิ้งไปนะ ถ้าเพื่อนๆจะ add ก็กดตรงนี้ก็ได้นะนี่นะครับ กดมามันจะเป็นคอร์ด C ให้เราพื้นฐานนะครับ ซึ่งมันจะเป็นคีย์ C major ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะเป็น D อย่างเงี้ย เห็นไหมเขาจะเป็นเปลี่ยนหมดเลยนะครับ D แล้วตรงนี้เลือกเป็น major minor อะไรเงี้ยได้หมดนะนี่นะเขาจะมีให้เราเลือกนะเพื่อนๆผมเลือกเป็น C เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องนะครับสี่ห้องห้องละสี่จังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆครับผมซึ่งสามารถเลือกได้นะ6 8อย่างเงี้ยสี่ห้องห้องสี่จังหวะ ตรงนี้เป็น tempo นะครับ คือความเร็วของเขานะเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะตรงนี้นะครับ นี่นะกดปุ๊บเนี่ยเขาจะมีตรงนี้เด้งขึ้นมาเพื่อนๆก็ปรับไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ โอเคผมจะปรับเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้เปิดระดับเสียงนะเพื่อนๆคลิกซ้ายค้างนะครับ ผมค้างแล้วก็ลากไปขึ้นลงนะครับก็จะเพิ่มความระดับของเสียงดังค่อยอย่างนี้นะเพื่อนๆครับผมทีนี้นะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเปียโนได้นะเพื่อนๆตรงนี้นะเราสามารถเลือกตรงนี้นะ อาจจะเลือกเป็น small อย่างเงี้ยนะครับ small upright ตัวนี้นะ สามารถกดฟังเสียงก่อนได้นะเพื่อนๆครับผมสมมติผมเลือกเป็น grand piano อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีค่า standard นะ ผมก็ปรับเป็น standard ไปเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะ นี่นะ ผมเลือกเป็น standard ไปแล้วกันนะผม ซึ่งพวกนี้นะผมสามารถลบทิ้งได้นะ ถ้าเกิดเราจะกดเล่นก็ได้นะ เพื่อนๆเลื่อนตรงนี้นะ คลิกตรงนี้นะสีดำนี้เขาจะสามารถคลิกซ้ายค้างลากได้นะเพื่อนๆครับผมนี่นะ แล้วลองกดเล่นดูนะ ซึ่งมันจะเป็นคอร์ด C เหมือนกันหมดใช่ไหมสมมติผมเลือกแค่4คอร์ดพอนะลากมา2คอร์ดนี่นะ กดคลิกขวาเลือก remove ทิ้งไปนะตรงนี้ผมสามารถเปลี่ยนคอร์ดได้นะเลือกตรงนี้เป็น คือว่าคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะตรงคอร์ด C อันนี้นะแล้วก็เปลี่ยนเป็น A minor อย่างนี้นะ อันนี้อาจจะเป็น F นะครับหรือเป็น D minor ก็ได้นะเพื่อนๆนะตรงนี้ผมอาจจะคลิกเป็นคอร์ด G นะอย่างนี้นะครับเลื่อนได้เลยนะเพื่อนๆครับซึ่งก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะ ลองกดเล่นดูนะครับ สามารถเลือกตำแหน่งได้นะนี่นะ กดเล่นดูนะ โอเคนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบจังหวะนี้ก็สามารถเปลี่ยนจังหวะให้เขาได้นะ โดยที่สมมติว่าผมจะลบจังหวะนี้ไปก่อนนะคือคลิกซ้ายค้างลากมาจนเป็นเส้นประอย่างนี้นะครับเขาจะครอบคลุมทั้งหมดแล้วคลิกขวาเลือก remove ลบไปนะเพื่อนๆผมสามารถกดตรงนี้นะตรงเบราว์เซอร์ตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้เราสามารถเลือก จังหวะเขาได้นะผมเลือกเป็น EZ KEYS ตรงนี้นะ MIDI นะผมก็อาจจะเลือกเป็น ถ้าเลือกเป็น Basic นะ Basic Chord นะเขาจะมีตรงนี้ขึ้นมาเราสามารถเลือกได้นะ กดฟังดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะเราเลือกตัวที่2นะครับลองเล่นดูนะ นี่นะ ลองเลือกดูนะครับ เลือกตามแนวเพลงของเราเลยนะ สมมติว่าผมจะเลือกเป็น pop rock ตรงนี้นะเพื่อนๆก็ดูนะตรงนี้เป็น pop rock 44แล้วก็มาเลือกดูนะ สมมติว่าผม เอาตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ เอา pattern นี้เพื่อนๆผมก็คลิกซ้ายค้างลากลงมาเลยนะนี่นะ แล้วก็มาวางตรงนี้นะ ซึ่งเขาก็จะมีคอร์ดมาให้เราเลยนะแบบคอร์ดสำเร็จรูปเลยนะ C E minor A minor F นะครับ แล้วก็ลองกดเล่นดูนะผมลองย้ายมาดูนี้นะลองกดเล่นดูนะ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสามารถไปเลือกปรับตามเพลงของเราได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่งเพลงแนวไหนไว้ก็สามารถ เลือกปรับได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้สามารถตัดได้นะเพื่อนๆนะสมมติว่าเราต้องการที่จะตัดบริเวณนี้นะเพื่อนๆครับเนี่ยผมก็เลือกตรงนี้นะครับจากนั้นกดปุ่มนี้นะครับกรรไกรนี้สามารถตัดได้นะครับผม นี่นะก็เมื่อเลือกกรรไกรแล้วก็เราก็ลากกรรไกรไว้ตรงจุดที่เราต้องการจะตัดนะเขาคลิกซ้ายเป็นหนึ่งครั้งนะเขาจะตัดแยกออกมาอย่างนี้นะเพื่อนๆแล้วก็มากดปุ่มลูกศรเหมือนเดิมนะครับนี่นะสามารถลากออกมาได้แล้วเห็นไหมครับ นี่เราสามารถตัดออกไปได้หรือตอนที่เราตัดมาเราไม่ต้องการเนี่ยเราผมก็เลือกไปอย่างนี้นะครับก็กด remove ไปได้เลยนะครับผมนี่นะ คลิกขวาเลือก remove ไปได้เลยนะครับนี่นะเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะมีเส้นเข้มๆครอบไว้แล้วกดคลิกขวาเลือก remove อย่างนี้นะเพื่อนๆซึ่งเราสามารถเลือกได้หมดทุกแนวนะตามนี้นะที่เขามีมาให้เรานะ เป็น country ก็มีนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยผมสามารถลากมาวางได้นะครับผมนี่นะเขาจะมีคอร์ดสำเร็จรูปให้เราเรียบร้อยเลยนะครับกดเล่นได้ สมมติว่าผมจะเอา pattern นี้นะเพื่อนๆนะผม แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเป็นคอร์ดเลยนะเพื่อนๆก็อาจจะเลือกตรง basic นี่นะครับผมเมื่อกี้เนี้ยแบบเมื่อกี้เนี้ย1 2 3เนี่ย เพื่อนๆก็ลากมาไว้เงี้ยเห็นไหม เขาจะเป็นรูปคอร์ดนะถ้ามันยาวเกินไปเพื่อนๆก็เอาเมาส์ไปวางด้านหลังนี้นะจะเป็นรูปลูกศรชี้ซ้ายขวาเพื่อนๆคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากไปอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ให้มันกว้างมันยาวอย่างนี้ได้หมดนะเพื่อนๆครับนี่นะวิธีการนะ ตอนนี้เราสามารถคลิกตรงนี้แล้วคลิกซ้ายค้างลากมาชนกันอย่างนี้ได้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการให้มันอยู่ข้างหน้าทั้งหมดเราก็อาจจะคลิกนี้นะครับคลิกซ้ายด้านหลังนะค้างจะเป็นรูปประอย่างนี้นะครับ เขาจะเลือกครอบทั้งหมดแล้วจากนั้นเรากดคลิกซ้ายแล้วก็ลากไปเลยนะครับนี่นะเห็นไหมฮะ คลิกซ้ายค้างลากไปไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะเขาก็จะไปตามที่เราต้องการนะ นี่นะครับผมถ้าเรากดเล่นดูนะครับ นี่นะผม โอเคนะ ตรงนี้เราก็ไม่เอาเราก็ลบทิ้งไปได้นะครับ ซึ่ง pattern ก็จะมีหลายแบบนะเนี่ย นี่นะโอเค สมมติว่าผมจะลากตัวนี้มานะครับ ลากมาแล้ว เดี๋ยวลองกดเล่นดูนะว่าเขาเล่นหรือเปล่านะ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยเพื่อนๆก็แค่ ลากไปเลยนะเพื่อนๆก็ สามารถลาก เนี่ย เมื่อตรงนี้ผมไม่เอานะผมหรือจะลากตรงนี้ได้ครับครอบทั้งหมดอย่างนี้นะเพื่อนๆครอบอย่างนี้หมดเลยนะครับผม จากนั้นผมก็จะทำการ ลากมาวางตรง pattern ของเราเลยนะครับผม คือลาก pattern ทั้งหมดเนี่ยมาวางไว้ที่เจ้าโปรแกรม Reaper ของเรานะผมก็คลิกซ้ายค้างลากมาเลยนะครับนี่นะครับผม แล้วเราก็มาวางตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะแล้วก็ปล่อยมือนะครับ เขาจะถามว่า คุณต้องการที่จะ import ไหมแล้วก็กดเครื่องหมายถูกแล้วกดโอเคไปนะเพื่อนๆครับเนี่ยเขาก็จะกลับมาแล้วนะครับ จากนั้นผมอาจจะ ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับทีนี้ผมเลือกตรงนี้นะเป็นปุ่ม S นะครับเพื่อเลื่อน เล่นตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะเพื่อนๆครับจากนั้นก็ลองกดฟังดูนะครับ นี่นะครับผมมาแล้วนะครับ เขาจะเล่นมาเฉพาะที่เราครอบไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆครับตรงนี้ที่เราครอบไว้นะครับ แล้วเขาจะกลับมาที่เดิมนี่นะเห็นไหมนี่นะครับวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆถ้าเราต้องการที่จะฟังห้องท่อนหลังด้วยเพื่อนๆก็ต้องลากตรงนี้มานะครับ แล้วก็ยืดออกไปนะ นี่นะ ลองฟังดูนะครับ ตรงนี้เขาจะตั้งชื่อเราอัตโนมัตินะครับเป็น Easy Key Song นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วิธีการ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะตัดท่อนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ สมมตินะผม ตอนนี้ผมไม่เอานะครับ ผมอาจจะนี่นะผมคลิกซ้ายก็มานะครับ เนี่ยผมเลื่อนเมาส์มาตรงนี้ตรงนี้เราไม่เอาใช่ไหมเพื่อนตรงนี้มันจะเป็นรูปคอร์ดให้เรานะมัน EZ KEYS มันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะสร้างคอร์ดให้เราเลยนะครับ โดยที่เราไม่มีพื้นฐานทางด้านดนตรีเนี่ย เราก็ให้ EZ KEYS นะมาสร้างคอร์ดให้เราเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆอยากจะสร้างคอร์ดเองก็เหมือนที่ผมเคยสอนไปใน EP ก่อนหน้านี้นะครับวิธีการวางคอร์ดซึ่งผมได้มีตารางคอร์ดวางไว้ให้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปโหลดได้เลยที่เป็นตารางคอร์ดของคีย์บอร์ดแล้วก็กีตาร์ผมก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดใน EP ก่อนๆแล้วนะเพื่อนๆครับตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่เอาเราก็ทำเหมือนเดิมนะคลิกขวานะครับนี่นะ ลบนี่นะมันจะมีแถบตรงนี้นะเพื่อนๆก็กดปุ่ม delete ลบทิ้งไปได้เลยนะครับ ผมนี่นะ เห็นไหมครับเขาจะหายไปแล้วนะครับจากนั้นผมก็ครอบมาที่เดิมนะนี่ กลับมาแค่นี้เหมือนเดิมนะ ตรงนี้เราก็ขยายได้นะเห็นไหมครับขยายเล็กขยาย ให้มันเล็กลงให้มันแคบก็ได้นะเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้ก็คือทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะ ตรงนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ เราก็กดลบไปนะเพื่อนๆนี่นะ จากนั้นเราลองกดเล่นดูใหม่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับตอนนี้ เราจะเล่นดนตรีเพราะๆแล้วซึ่ง ดนตรีของเรานะครับเพื่อนๆ ดนตรีที่เราทำเนี่ยนะเพื่อนๆต้องให้มันเข้ากับจังหวะของ กีตาร์กลองแล้วก็เบสแล้วก็ เครื่องดนตรีอื่นๆด้วยนะต้องอยู่ใน ถ้าเกิดเราเล่นเพลงช้าเราต้องใช้จังหวะกลองอะไรต้อง balance กันนะเพื่อนๆนะซึ่งต้องใช้ความสามารถทางด้านดนตรีสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆต้อง ไม่ใช่ว่ากลองตีดังเลยเงี้ยตีแรงเร็วเลยเงี้ยแต่เรามาเล่นดนตรีช้าๆมันก็จะไม่เข้ากันอยู่ดีนะถ้าเกิดมา เจ้าเปียโนตัวนี้มันเล่นช้าๆเพื่อนๆก็ต้องไปปรับค่ากลองใหม่นะครับให้มัน เกิดความสมดุลกันนั่นเองนะเพื่อนๆครับลองถ้าเกิดผมลองดูนะครับผมลองเปิดกลองคู่ไปด้วยนะสมมตินะฮะ ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าถ้าไม่เข้าเราต้องมาแก้ไขนะเมื่อกี้เนี่ยผมเลือก ผมเนี่ย เดี๋ยวผมปิดนี้ไปก่อนแล้วกันนะดูนะครับตอนนี้ผมเลือกเฉพาะ EZ KEYS ตัวเดียวนะเปียโนอย่างเดียวนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองเลือกกลองเป็นตัว S ด้วยนะตัวอื่นผมไม่เปิดนะผมเปิดแค่ ลองเปิดเบสอีกตัวนึงก็ได้นะครับ เปิดเบสกลองแล้วก็เปียโนแล้วมาเล่นพร้อมกันนะฮะว่ามันเข้ากันหรือเปล่านะ นี่นะ นี่นะครับอาจจะเสียงดังไปนะเดี๋ยวคลิก ลืมปิดเสียงนะมันอาจจะดังไปเนาะ นี่นะผมปรับลงมานี่นะ ตรงนี้นะมันจะเลื่อนออกไปนะเพื่อนๆก็ ว่าเราลบทิ้งไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นแท็กที่เราเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อกี้นี้หนึ่งห้องนะครับแต่เขาจะไม่เล่นนะเพราะเราลบไปแล้วนะเพื่อนครับ เดี๋ยวลองเล่นใหม่ดูนะ นี่นะผม เราก็จะได้ดนตรีที่มีความไพเราะขึ้นแล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งกลองถือว่าใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ สำหรับ EP ต่อไปนี่นะผมจะนำประยุกต์นะครับเอาเจ้า EZ KEYS ตัวนี้นะครับมาสร้างคอร์ดให้กับกีตาร์ของเรานะเพื่อนๆซึ่งการสร้างกีตาร์ได้สอนไปแล้วใน EP ก่อนหน้านี้นะซึ่งมันมีหลายวิธีมากนะครับเพื่อนๆครับ แต่เราสามารถนำเจ้า EZ KEYS ตัวนี้นะครับรูปแบบคอร์ดของเปียโนตัวนี้มาแปลงให้เป็นคอร์ดของกีตาร์ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆคอยติดตามดูใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้คงต้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับผม